สวัสดีครับ มาพบกับ กัปตันบีมอีกแล้วนั่นเอง ในคลิปนี้ บีมก็จะมารีวิวไทม์ไลน์การเตรียมตัวสอบตั้งแต่ขึ้นม.6 ในการเตรียมตัวสอบเข้าแพทย์นั่นเอง รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้บีมจะมาเล่าให้ฟังนั่นเองครับผม จะเป็นไทม์ไลน์รีวิวคร่าวๆเท่านั้น เพราะว่า บอกตรงว่าผมก็ไม่ได้มีไทม์ไลน์ที่ตายตัวขนาดนั้น แต่ก็พยายาม scope ไว้ในช่วงๆไว้นั่นเอง ก็ตั้งแต่ผมจะเล่าตั้งแต่ช่วงปิดเทอมม.6 เลยนะ ช่วงปิดเทอมตั้งแต่แบบม.5 ขึ้นม.6 อย่างเงี้ย ผมก็จะ ทบทวนเนื้อหา ตั้งแต่ม.4 ถึงม.6 ด้วยทบทวนว่า เราเรียนเนื้อหาบทไหนไปบ้างแล้ว บทไหนที่เรายังอ่อนอยู่เราก็จะมาทบทวนครับในช่วงปิดเทอม รวมถึงปั่นคอร์สเอ็นด้วย เพราะว่าผมเนี่ยจะมีเริ่มปั่นคอร์สเอ็นเนี่ยตั้งแต่ม.5 ละ จะมีลงบางคอร์สตั้งแต่ม.5 เทอม2 ม.5 เทอม1บ้างเนี่ยครับทยอยปั่นไปเรื่อยๆแบบช้าๆ ช่วงนี้ก็จะมาปั่นยิกหน่อย แล้วก็มีบวกกับทบทวนบททบทวนเอ็นที่ได้เรียนไปด้วย รวมถึงมีการทำข้อสอบท้ายบท ทยอยทำด้วยครับบางวิชา รวมถึงพอเราเรียนคอร์สเอ็นบางวิชาเนี่ยจบแล้วบางวิชาอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีการหยิบหนังสือเอ็นเนี่ยมานั่ง short note ด้วยว่า บทไหนมันเป็นแก่นสำคัญ ซึ่งผมจะไม่ได้ short note แบบลอกนะ แต่จะ short note แบบว่าทยอยทยอยทยอยแบบเฉพาะแก่น หรือบางทีเนี่ยจะ short note เฉพาะผมที่ผมแบบจำไม่ได้อะหรือที่ผมแบบไม่รู้จริงๆอะถึงจะ short note ลงไป เพื่อเน้นย้ำจุดที่ผิดพลาดของผมนั่นเองนะครับ หลังจากช่วงที่ผมปิดเทอมไปแล้วขึ้นเปิดเทอมม.6 คนก็จะรู้ว่าช่วงโควิดเนี่ยมันก็จะปิดเทอมนานเพราะว่า มันเปิดเทอมไม่ได้ใช่ไหมพอเปิดเทอมปุ๊บก็จะเป็นเลขคู่เลขคี่ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ผมก็ ถ้าเป็นช่วงที่ผมไปโรงเรียนเนี่ยผมก็จะหยิบหนังสือของที่เรียนพิเศษไปทบทวนด้วยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงแบบว่าเลขคู่แล้วอยู่บ้านอย่างเงี้ยก็จะมีการที่เรานั่งเรียนในของโรงเรียนแล้วก็จะมีสลับ แบบอ่านหนังสือทบทวนบ้างแบบแป๊บบ้างอย่างเงี้ยครับแต่เราก็คงต้องฟังอยู่นะว่าเขาสั่งอะไรเราบ้างอะไรเงี้ยครับ เวลาครูเขาสั่งงานอะไรหรือว่าเขาจะเก็บคะแนนหรือสอบบทไหนเนี่ยเราก็ต้องเก็บจดรายละเอียดไว้เพราะว่าเราก็ต้องแบ่งเวลาระหว่าง ของในโรงเรียนกับของที่เราจะเตรียมตัวเองนั่นเอง ถามว่าช่วงเปิดเทอมช่วงที่เรายังไป onsite เนี่ยไปโรงเรียนเนี่ยผมทำอะไรอยู่ ผมก็จะเน้น ทบทวนเหมือนเดิมคือผมเนี่ยจะเป็นคนที่เน้นทบทวนมากเพราะว่า เราก็รู้ว่าผมอะเนื้อหามันเยอะด้วยผมก็จะจำไม่ได้หมดอยู่แล้วเราก็ต้องทบทวนบ่อยๆทวนบ่อยๆทวนบ่อยๆให้มันจำขึ้นใจไปเรื่อย รวมถึงปั่นเอ็นที่ค้างไว้ด้วยช่วงปิดเทอมเนี่ยคือยังไงผมก็ปั่นเอ็นไม่หมดเว้ยผมก็ต้องแบบทยอยปั่นทยอยปั่นไปเรื่อยๆคือแต่ต้องจบในช่วงม.6 เทอม1นะพยายามแบบจบเอ็นทั้งหมดอะถ้าสมมติว่าคุณเตรียมตัวเนิ่นๆนะแต่ถ้าสมมติคุณเตรียมตัวแบบช้าหน่อยก็ late ไปหน่อยสักเทอม2นิดหน่อยก็ได้ เอาที่แบบว่าเราสะดวกเราพอไหวนะครับ ช่วงเปิดเทอม onsite เราก็จะมีลงตะลุยโจทย์ด้วย ลงตะลุยโจทย์ต่างๆเนี่ยครับ จะทยอยลงแล้วเพราะว่าคอร์สเอ็นผมเริ่มจบบางวิชาแล้วใช่ไหมเราก็จะลงคอร์สตะลุยโจทย์ของวิชานั้นด้วยเพื่อทบทวนทำโจทย์ฝึกให้เราแบบว่าไม่ลืมเนื้อหารวมถึงได้ประยุกต์กับโจทย์เราด้วยนั่นเองนะครับ แล้วผมก็ทำนี้ไปเรื่อยยาวจนถึงช่วง เหมือนจะช่วงเปิดเทอมเทอม2หรือเปล่าช่วงเปิดเทอม2เนี่ยผมก็จะเริ่มแบบว่า ทบทวนเนื้อหา N อีกละคราวนี้คือผมต้องทบทวนเพราะว่าเราจบ N แล้วเนี่ยเราก็ต้องห้ามลืมเนื้อหาที่เรา เรียนมานั่นเองเราก็ต้องทวนบ่อยๆทวนซ้ำๆเนี่ยครับแล้วก็เริ่มหยิบข้อสอบเนี่ย มานั่งทำละข้อสอบเนี่ยก็จะเป็นพวกข้อสอบ N แบบปีเก่าๆเลยหรือว่าข้อสอบต่างๆจากสนามต่างๆที่เราต้องฝึกฝนเงี้ยครับเช่น pat หรือเป็นข้อสอบแบบปีเก่าๆ N เก่าๆเงี้ยครับมานั่งลองทำมานั่งลองฝึกดูด้วย รวมถึงปั่นตะลุยโจทย์ต่อเพราะว่ายังไงก็ยังไม่จบตั้งแต่เทอมเมื่อกี้ก็ยังไม่จบก็ทยอยปั่นทยอยทำมาเรื่อยๆนะครับ รวมถึงเวลาเราทำโจทย์เนี่ย สิ่งที่ผมแนะนำก็คือเราต้องพยายาม วงหรือพยายามติ๊กข้อที่มันคิดว่าเราทำไม่ได้หรือเราทำแล้วเรา ทำไม่ได้เราก็ต้องติ๊กเก็บไว้ด้วยอย่างผมเป็นคนที่ชอบติ๊กเก็บไว้หรือบางทีอาจจะถ่ายรูปเก็บไว้ในแพ็คเนี้ยครับเวลาทวนเนี่ยก็จะได้ทวนง่ายๆทวนสบายๆอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจุดผิดพลาดเนี่ยเราก็ต้องมากลับมาแก้ใช่ไหมเราก็ต้องมาทวนให้เราเนี่ยไม่ผิดอีกนั่นเองรวมถึงพอช่วงปลายๆละหรือช่วงที่เขา ปิดเทอมอ่ะ ช่วงที่เขาปิดเทอมโควิดเรื่องที่ว่ามันระบาดหนักอ่ะ แล้วยาวจนถึงปิดเทอมเลยครับก็จะแบบ เริ่มแบบว่านำข้อสอบเก่าสามัญเงี้ยเปี่ยวเก่าเนี่ยมาลองทำละลองฝึกจับเวลาด้วยนะเพื่อเราจะได้รู้ว่าเราเนี่ยยังพลาดตรงไหนแล้วก็ยังไม่แม่นตรงไหนเงี้ยครับเราก็จะได้ฝึกต่อรวมถึงก็ยังทวนเนื้อหาอยู่นะอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ทวนจะสังเกตว่าผมจะทวนเนื้อหาตลอดเวลาเลยเพราะว่า เนื้อหาเนี่ยมันลืมกันได้ ผมก็ต้องทวนตลอดทวนสม่ำเสมอเพื่อจะได้ไม่ลืมนั่นเอง รวมถึงข้อที่ผิดเนี่ยก็ต้องจดมาเรื่อยๆแล้วก็ทวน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 ไปเรื่อยๆนั่นเองครับผม ก็พอใกล้โค้งสุดท้ายใกล้จริงๆอ่ะผมก็จะเริ่มหยิบ short note ที่สรุปของแต่ละเอ็นแต่ละวิชาเนี่ยมานั่งทวนละคือจะไม่นั่งอ่านเนื้อหาแบบ ใหญ่ๆเงี้ยครับไม่อ่านแล้วคืออ่านเฉพาะที่เขาเน้นออกสอบแน่ๆแล้วก็มันก็มีช่วงหนึ่งด้วยที่เขามีข่าวเรื่องที่ว่า PAT 1มันออกแบบว่าพอเราไปสอบ PAT 1ปุ๊บแล้วมันออกแบบอย่างนั้นนะครับเราก็จะเริ่มหยิบหนังสือสวทมานั่งอ่านเนี่ยผมก็จะใช้เวลาช่วงนั้นเนี่ยหยิบมาอ่านบ้างผ่านๆตาอย่างเงี้ยครับเพื่อเราจะได้รู้ว่าสวทมันออกแนววิเคราะห์นะสามัญก็น่าจะออกแนวนั้นอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องฝึกอ่านสวทไปด้วยนั่นเองก็ถ้าจะให้แนะนำเพิ่มเติมก็ เน้นขยันครับขยัน ฝึกฝนตั้งใจสม่ำเสมอด้วยแล้วก็พยายามปีนี้พยายามฝึกเล่นสวทให้ดีด้วยนะครับผม เพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เราเปลี่ยนหลักสูตรแล้วใช่ไหมแล้วก็จะเป็นปีที่เน้นวิเคราะห์เน้นแบบการคิดมากขึ้นแล้วก็ต้องฝึกจากเล่มสสวทนั่นเองครับผม ก็ จบไปแล้วสำหรับไทม์ไลน์การเตรียมตัวคร่าวๆของบีมนะครับ เพราะว่าผมอาจจะไม่ละเอียดมากเนื่องจากผมจะ อาจจะแบบว่ามีบางแผนเนี่ยผมแบบไปทำธุระด้วยก็เลยไม่สามารถวางได้แม่นยำนั่นเอง ก็จบไปแล้ว ขอบคุณที่รับฟังกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube Channel เด็กดี TCAS Reality ด้วยนะครับ รวมถึงถ้าใครอยากจะติดตามหรือสอบถามปรึกษาเรื่องเรียนก็สามารถเรียนมาถามได้ที่ IG DIBA5 เอาไว้นะครับผม ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย.